ริมดวงต่อชะตานะครับสำหรับ จตุปัจจัยนะครับใส่ไว้ในจานนะครับให้เกินอายุของท่านนะครับอย่าง อายุ 40 นะครับก็ใส่สัก 45 นะครับเกินไว้นะครับดีที่สุดใช่ไหมอาจารย์มหาหลอย
ยังผมแมว25 จะใส่เท่าไหร่25
ฮะ ท่านผู้ฟังครับ มหาหลอยอายุ
ไม่
25 นะครับ
ปัจจุบัน 25แต่ฝากธนาคารอีก25
อ๋อ
จะใส่ไว้เท่าไหร่
ครับถ้า มหาหลอยอายุ 25 ดีเจพิษณุก็อายุแค่ 9 ขวบเท่านั้นนะ ครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับสาธุชนที่อยู่ภายในบริเวณลานบุญแห่งวัดราชโกทรงธรรมนะครับรวมไปถึงสาธุชนพุทธศาสนิกชนที่อยู่ทางบ้านนะครับเปิดเครื่องรับฟังสถานีวิทยุพระธาตุสัจจะกันอยู่นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะนะครับวันนี้สถานีวิทยุพระธาตุสัจจะจึงทำไมไม่มีเพลงหรือว่าไม่มีดีเจจัดนะเพราะว่าดีเจทุกท่านนะมากองอ้อยอยู่ <laughs> ในเต็นท์กองประลัมพิธีนี้นะ เพราะว่า เป็นการดำเนินงานนมั